สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูข่าวนี้กันบ้างค่ะ ปาฏิหาริย์นะคะแห่งการร่วมงานกัน 3 ครั้ง ในวงการบันเทิงจีนค่ะ งานละครล้วนๆเลยนะคะ ติงอวี้ซีนะคะ กับเติ้งเอินซีค่ะ ผนึกกำลังเป็นครั้งที่ 3 นะคะ ก็เผยคุณค่าของคู่รักจอเงินนั่นเองนะคะ ก็เป็นข่าวนะคะบน Sohu Entertainment ที่มีคนอ่านเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ขึ้นถึง 21 ล้านแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นข่าวมาตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนปี 2025 ค่ะ โดยบล็อกเกอร์ ID ใช้ชื่อว่าหลิวซุยว่านว่านนะคะ เขาก็เขียนเอาไว้ว่าในวงการบันเทิงเนี่ยมีคู่รักนะคะ เพียงไม่กี่คู่เท่านั้นที่สามารถร่วมงานกันได้ 3 ครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ติงอวี้ซีแล้วก็เติ้งเอินซีค่ะกำลังทำลายนะคะ กรอบเดิมๆของคู่รักจอเงิน ด้วยการร่วมงานกันเป็นครั้งที่ 3 นะคะ ถือได้ว่าเป็นการสร้างสถิติอันโดดเด่นมากๆค่ะ แม้ว่าคู่รักจอเงินส่วนใหญ่ยังคงมุ่งมั่นในการร่วมงานกันเป็นครั้งที่2เนี่ย แต่ว่าสำหรับคู่นี้นะคะก็ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นไปแล้ว ตั้งแต่เรื่องนะคะฉางเล่อฉีไปจนถึงหัวข่ายจินซิวนะคะ อันนี้ชื่อจีนไปก่อนแต่เพื่อนๆรู้แหละ มันเป็นละครที่ on air ไปแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดกับผลงานละครเรื่องใหม่นะคะ การร่วมงานกันทั้ง 3 เรื่องของพวกเขาก็กลายเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากในวงการบันเทิงจีนค่ะ ในวงการละครสั้นเองนะคะ คู่รักสามารถร่วมงานกันได้เป็น 10-30 เรื่อง อันนั้นก็คือมินิซีรีส์นะคะ แต่ว่าสำหรับซีรีส์ยาวๆละครยาวเนี่ยการร่วมงานกันเป็นครั้งที่ 3 ถือว่ามีค่าอย่างยิ่งค่ะเคมีที่ลึกซึ้งนะคะระหว่างทั้งคู่ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงเคมีที่เข้ากันได้ดีเท่านั้น แต่ว่ายังสะท้อนถึงการยอมรับในฝีมือการแสดงของทั้งคู่อีกด้วยนะคะ การร่วมงานกันครั้งแรกนะคะของติงอวี้ซีแล้วก็เติ้งเอินซีเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในละครยอดฮิตของปี 2024 นะคะ นั่นก็คือฉางเล่อชูค่ะ ติงอวี้ซีรับบทเป็นสันตูนะคะ ผู้มีบุคลิกลึกซึ้งแล้วก็เย็นชาเพื่อนๆคงจำได้ใช่ไหมย้อนยุคนะเรื่องนี้ แล้วก็เติ้งเอินซีรับบทเป็นเหยียนชิงนะคะ หญิงสาวผู้มีไหวพริบแล้วก็เฉลียวฉลาดค่ะ ตัวละครของทั้งคู่พัวพันกันนะคะ เป็นความรักอันเนื่องมาจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการแต่งงานแทนนั่นเอง แล้วก็จากการทดสอบในช่วงแรก สู่ความไว้วางใจ แล้วก็การพึ่งพาอาศัยกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะ เคมีดีมากเลยนะคะ พวกเขาก็ถ่ายทอดภาพจำแบบในคลาสสิกของการแต่งก่อนรักที่หลังนะคะ ละครเรื่องนี้ไม่เพียงแต่ติดอันดับเรตติ้งสูงสุดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่ามียอดผู้ชมมากกว่า 1.5 พันล้านครั้งอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้รับการยกย่องจากผู้ชมว่าเป็นละครม้ามืดที่แข็งแกร่งอีกเรื่องหนึ่งของปี 2024 ก็ฝังรากลึกในใจของแฟนๆนะคะมาเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่ซีรีส์จบลงนะคะ แฟนๆต่างก็ปรารถนาที่จะให้มีภาคต่อของเรื่องนี้ ซึ่งความปรารถนานั้นก็เป็นจริงอย่างรวดเร็วเมื่อมีการประกาศรายชื่อของนักแสดงในเรื่อง The Blooming Flowers นะคะ อย่างเป็นทางการค่ะติงอวี้ซีแล้วก็เติ้งเอินซีนั้นก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆละครเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งบทบาทของนักแสดงทั้งสองนั้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้แอดหวานมองไว้ว่าอยากจะถ้ามีโอกาสอยากจะให้พี่เสี่ยวจ้านนะคะ ได้แสดงคู่กับน้องเจ้ารู้สื่อนั่นเองอุ้ยตายแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มาตกอยู่ที่เวอร์ชันซีรีส์ตกอยู่ที่ทางด้านของติงวีซีกับเติ้งเอินซีก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่เติ้งเอินซีรับบทเป็นคุณหนูก้าวนะคะ ฟู่ถิงอินนั่นเอง แล้วก็ทางด้านท่านก้าวของพวกเราก็คือติงวีซีนั่นเองนะคะ โอ้แต่ละ <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นนวนิยายที่แอดหวานชอบมากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็แอดหวานเล่า ตอนนี้กำลังเล่าเปิดสาธารณะด้วยนะ เพื่อนๆไปฟังกันได้นะคะ ที่ช่องลำนำรักนักเขียนนะคะ ไปฟังกันได้เพื่อนๆเรื่องนี้ดีนะคะ เอาละค่ะ ทางด้านของติงอวีซีรับบทเป็นเจ้าหลิงนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยเป็นผู้ที่มีชาติกำเนิดอะไรต่างๆนานาที่มาลึกลับไปหมดแต่รวยมาก <laughs> ลึกลับไปหมดเลยนะคะ แต่เก่งไปซะทุกด้านเลยวิชายุทธก็เก่งรวยก็รวยความรู้ก็เยอะนะคะ แต่ไม่รู้มาจากไหน ก็ยาวๆกว่าจะรู้ว่ามาจากไหนนะคะ แล้วก็แน่นอนนางเอกของพวกเราก็ถูกใส่ลายป้ายสีจนแบบโอ้โหบอกได้เลยนะคะตระกูลก็ต้องบอกกับคนอื่นสร้างข่าวขึ้นมาว่านางเอกของเรื่องตายไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งทำให้นางเอกของพวกเราก็ต้องระหกระเหิน แล้วก็โชคดีก็ไปกับคณะของพระเอกนี่แหละก็ไปเรื่อยๆ บอกได้เลยดีมากเพื่อนๆไม่รู้จะพูดอะไรได้อีก <laughs> นิยายก็เล่าอยู่ไงเพราะฉะนั้นไปฟังนิยายกันเอาเองแล้วกันนะคะ แล้วก็ภาพนิ่งโปสเตอร์อะไรที่ปล่อยออกมาก็เห็นภาพลักษณ์การแต่งตัวอะไรต่างๆเป็นของราชวงศ์หมิงนะเพื่อนๆก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้เราก็จะได้เห็นบทบาทของทั้งคู่อีกแล้ว ซึ่งแบบ ก็ถือได้ว่าเดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันแล้วก็ถือได้ว่าเป็นความท้าทายนะคะของน้องเติ้งเอินซีด้วย ปีนี้น้องเขาเพิ่งอายุเต็ม 20 ปีเองนะคะ ก็ยังคงแบบเป็นสาวสวย อันนี้แอดวานเสริม <laughs> เป็นสาวสวยที่โตขึ้นมาเต็มที่แล้วนะคะอ่ะต่อมากลับมาที่เนื้อความข่าว เขาบอกว่าในตลาดบันเทิงจีนในตอนนี้เนี่ยนี่คือการร่วมงานกันครั้งที่2ก็ถือว่า เป็นกระแสการคัดเลือกนักแสดงที่ได้รับความนิยมค่ะ ผู้เชี่ยวชาญในวงการหลายคนเชื่อว่านะคะการร่วมงานกันครั้งที่2นั้นแสดงให้เห็นว่าเคมีของพวกเขาได้รับการพิสูจน์จากผู้ชมแล้วทำให้ไม่จำเป็นต้องพิจารณาเรื่องรูปลักษณ์หรือว่าภูมิหลัง portfolio อะไรต่างๆอีกต่อไปนะคะอย่างไรก็ตามค่ะการร่วมงานกันครั้งที่3นั้นยากยิ่งกว่านะคะความท้าทายไม่ได้อยู่ที่การแข่งขันของแฟนๆแล้วก็ข้อพิพาทเกี่ยวกับการเรียกอะไรต่างๆก็ตามแต่ว่ารวมถึงการที่นักแสดงนั้นจะสามารถรักษาความเป็นอิสระในอาชีพของตนเองได้หรือไม่นะคะถึงกระนั้นนะคะติงอวี้ซีแล้วก็เติ้งเอินซีก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้แล้วก็กลายมาเป็นหนึ่งในไม่กี่คู่ในวงการบันเทิงจีนที่ประสบความสำเร็จในการร่วมงานกันถึง3ครั้งค่ะเส้นทางนะคะสู่การร่วมงานกันครั้งที่3ของติงอวี้ซีนั้นแยกไม่ออกจากทักษะการแสดงที่แข็งแกร่งแล้วก็เสน่ห์ส่วนตัวที่แท้จริงของเขาในวงการบันเทิงนะคะติงอวี้ซีนั้นเป็นที่รู้จักกันในฐานะหนุ่มหล่อผู้ซื่อสัตย์ในหมู่คนดังเลยล่ะค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นอิสระนะคะเขาอยากจะแบบทำอะไรก็เขาก็ตัดสินใจทำเองเลยนะคะก็ไม่ได้จะต้องสนใจอะไรใครมากนักแล้วก็วิถีชีวิตที่เรียบง่ายของติงอวี้ซีนะคะเขายังเป็นดาราที่บางครั้งก็กระโดดขึ้นไปในรถไฟฟ้าก็ยังใช้รถไฟฟ้าอยู่นะคะมักทำตัวแบบให้แฟนๆรู้สึกใกล้ชิดได้แล้วก็บางคนพูดติดตลกว่าโอ้โหเขาเป็นดาราดังขนาดนี้แต่เขาเป็นคนประหยัดประหยัดนะคะ <laughs> จุดนี้ก็ยิ่งทำให้แอดวานก็ชอบติงอวี้ซีมากขึ้นไปอีกนะคะและแม้กระทั่งนะคะโทรศัพท์ของเขาเนาะแฟนๆก็ไปสังเกตกันว่าไอ้ฟิล์มกันรอยโทรศัพท์ก็พังแล้วพังอีกก็ทำไมยังไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็หนึ่งในเหตุผลที่เขาไว้ผมยาวในช่วงแรกๆก็เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะต้องไปนะคะจ่ายค่าตัดผมที่ร้านตัดผมโอ้ยแต่แล้วเอ็นดูนะเพื่อนๆเอาละค่ะทัศนคตินะคะที่ติดดินไม่โอ้อวดเช่นนี้ก็กลายเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของติงอวี้ซีไปนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาดังมากแล้วนะคะจะทำตัวเหมือนแต่ก่อนมากก็คงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพวกกลุ่มซาแซงหรืออะไรก็ตามจะเข้าไปล้อมหน้าล้อมหลังก็น่ากลัวอยู่นะคะแล้วก็ในตอนที่ติงอวี้ซีเพิ่งจะเริ่มดังเนาะก็มีคนชอบไปโฟกัสที่เล็บของเขาตรงโน้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็บอกว่าเขาเป็นดาราแล้วเขาควรจะดูแลให้ดีโน่นนี่ <laughs> การจัดฟันด้วยอะไรด้วยโอ้แต่ละนะคะไปยุ่งกับตัวของศิลปินเยอะแยะมากมายแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็พิสูจน์แล้วเนาะเขาก็คงพัฒนามาเรื่อยๆเพื่อนๆดูซะก่อนตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยติงอีซีมีตรงไหนไม่หล่อไหนวงกลมซีไม่มีเลยนะคะหน้าตาเก๋ไก่มากเลยหน้าไม่เหมือนคนจีนนะแต่ว่าก็เขาก็จีนจริงๆ <laughs> ก็เป็นซะไปอย่างนั้นนะคะแน่นอนว่านะคะแอดวานก็รู้จักติงวีซีมาจากเรื่ององค์หญิง3เช่นเดียวกันตอนนั้นเขารับบทเป็นหานซัวนะคะซึ่งก็แสดงได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะแสดงคู่กับน้องเจ้ารู้สึกเนาะก็ตลกตลกดีแล้วก็มีความประทับใจด้วยมันเป็นละครที่มีหลายรสชาติเลยนะคะมีความตลกมีความน่าประทับใจ มีด่านเคาะบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการผจญภัยด้วยนะคะก็ถือได้ว่าจับมือกันดังนะเพราะว่าองค์หญิง3ก็ทำให้น้องเจ้ารู้สึกนั้นก็แบบโอ้เป็นที่รอคอยของคนทั่วทั้งเอเชียเช่นเดียวกันเพราะว่าความเป็นธรรมชาติของน้องเขาแต่ถ้าถามว่าบทละครมันเลิศไหมองค์หญิง3ก็ไม่ได้บทละครเลิศนะเพื่อนๆแถม production อะไรต่างๆเพื่อนๆก็ดูได้เลยมีฉากไม่กี่ฉากในวังก็ถ่ายไม่กี่มุมดูก็รู้ว่าแบบlow budget นะแต่ว่าคือมันสนุกเพราะว่าตัวของนักแสดงมีความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะกลับมาที่เนื้อความข่าวนะคะตอนนี้วงในก็บอกมาว่าเรื่องที่3ละครของพวกเขานั้นก็กำลังจะประกาศโปรเจกต์ในเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นแนวละครแบบโรแมนติกด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าจะมาเจอกันในแบบที่เป็นซีรีส์แนวปัจจุบันบ้างไหมเพราะว่า2เรื่องที่ผ่านไปนะคะเรื่องแรก on air ไปแล้วเรื่องนั้นนะคะก็เป็นย้อนยุคเช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องที่ถ่ายทำน่าจะแบบเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จนะคะเรื่องนี้เรื่องท่านเก้าน้องเก้าเนี่ยค่ะก็เดี๋ยวก็ต้องรอก่อนเนาะรอให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ดูกันในปี 2026 นะคะแล้วก็จะเป็นการร่วมงานกันอีกเรื่องหนึ่งโอ้ยต่อๆกันเลยเพื่อนๆค่ะเติ้งเอินซีเองนะคะแอดหวานว่าน้องเขาสวยมากเลยล่ะน้องเขาหน้าตาเหมือนคุณหลี่เหมยเสียนนะคะคุณหลี่เหมยเสียนเป็นใครคนที่เพิ่งเข้าวงการจีนในตอนนี้อาจจะไม่รู้จักเธอแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบเข้าวงการจีนมานานแล้วนะคะจะรู้ว่าเธอเป็นองค์หญิงเตี่ยเมี่ยงในเวอร์ชันที่คุณเหลียงเฉาเว่ยนะคะเป็นพระเอกนั่นเองค่ะโอ้สมัยนั้นเลิกจากมัธยมเลิกเรียนมาใช่ไหมก็มานั่งพุยข้าวแล้วก็ดูละครจีนสนุกจังเลยอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> จำบรรยากาศนั้นได้เลยค่ะแต่ว่าน้องเติ้งเอินซีเนี่ยก็คือ มีจุดเด่นที่สวยกว่าคุณหลี่เหมยเสียนนิดนึงตรงที่คุณหลี่เหมยเสียนเธอมีถุงใต้ตาไงเพื่อนๆเป็นผู้หญิงที่มีถุงใต้ตาเยอะนิดนึงแต่ว่าน้องเติ้งเอินซีไม่มีเลยนะคะไม่มีถุงใต้ตาเพราะฉะนั้นจะเป็นเวอร์ชั่นหลี่เหมยเสียนที่มีความ fresh มากๆเลยนะคะน้องเขาสวยมากเพื่อนๆคนนี้ก็น่าจะเป็นนางเอกดาวรุ่งมาได้ไม่ยากในอนาคตนะคะรอบทปังๆอยู่นะคะแล้วก็คุณติงวี่ซีเนี่ยเห็นหน้าอ่อนๆอย่างเงี้ยเขาอายุ 30 แล้วนะเพื่อนๆก็อายุมากกว่าน้องเติ้งเอินซีประมาณ 10 ปีด้วยกันนะคะการร่วมงานของพวกเขานะคะก็มีบรรยากาศของความเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าที่จะเป็น CP แบบคู่รักเพื่อนๆสามารถจะสังเกตได้เลยแต่ว่าถ้าร่วมงานกันไปเรื่อยๆบ่อยๆก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แอดหวานก็ไม่กล้ารับประกันหรอกเพื่อนๆเนาะคนเราอยู่ใกล้ชิดกันแต่ทีนี้มันมีเรื่องของจรรยาบรรณเนาะของการเป็นมืออาชีพในวงการบันเทิงจีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าศิลปินที่แสดงในละครยาวๆนะคะพวกเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงคือการแสดงพวกเขาก็จะไม่เอาชีวิตนะคะของตัวเองไปผูกติดกับไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือว่านางเอกเพราะว่าอันนั้นมันคือตัวละครมันไม่ใช่ชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยเราจะสังเกตได้ว่าพวกเขาก็จะมีแค่มิตรภาพในกองถ่ายไม่ว่าจะจูบกัน ยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะก็มีแค่ข่าวลือข่าวจิ้นเฉยๆแต่ทีนี้ในคู่ของมินิซีรีส์เนาะด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ร่วมงานกันแบบ2ครั้งว่ายากแล้ว3ครั้งว่ายากกว่าใช่ไหมแต่มินิซีรีส์เราเห็นแล้วพวกเขาร่วมงานกันเป็น10 10เรื่องนะบางทีก็จูบกันนัวๆจูบกันไป10 10เรื่องเพื่อนๆคิดว่ามันจะไม่มีคู่จริงได้อย่างไรใช่ไหมคะตอนนี้ก็มินิซีรีส์แต่งกันไปแล้ว2คู่เนาะเป็นคู่พระเอกนางเอกด้วยนะคะก็ถือว่าน่ารักดีเช่นเดียวกันมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตด้วยอะไรด้วยก็จูบกันอยู่คนเดียวเนี่ยจูบไป10เรื่องเพื่อนๆคิดว่าแต่งกันได้ยัง <laughs> แต่งกันเถอะนะคะอ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแอดวานก็ชวนเพื่อนๆเมาท์มอยไปเรื่อยเลยค่ะก็เดี๋ยวเรารอประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับซีรีส์เรื่องที่3แต่ว่ามีแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าข่าวจากวงในออกมาแล้วว่าร่วมงานกันอีกเป็นเรื่องที่3สำหรับติงอี้ซีแล้วก็เติ้งเอินซีค่ะท่านใดที่ชอบคู่นี้หรือว่าต่อเรืออะไรขึ้นมาก็คงจะปลื้มปิ่มกันเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าก็ยาวไปยาวไปนะคะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ